สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มาพอกับสองสจืนสองหนึ่งอีกแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากปีเก่าไปแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐของปีใหม่เนาะพี่น้องก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะสุขกายสบายใจเนาะพี่น้องมื้อนี้จืนก็ขึ้นมาบุกเฮือนมาเกิดเนาะพี่น้องเพราะว่าได้นัดกันไว้แล้วเนาะว่ามื้อนี้สิพากันมุกหน่อไม้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายหนึ่งเนาะพี่น้องยังบ่ทันเราไปเอาหน่อไม้อยู่เฮากะดังไผ่ไว้เนาะพี่น้องตอนนี้เฮากะสิไปเอาหน่อไม้เลยเนาะหน่อไม้ก็บ่ไกลบ่ไกลพี่น้องในสวนข้างเฮือนเพิ่นเองเนาะเพราะว่ามีไว้แล้วหน่อไม้บ่ยากดอกเนาะมีแต่ไปอั่นซับเอาซื้อเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ดังไผ่ข้างหม้อไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นมาอย่าเกิดเพิ่นดังพื้นเนาะพี่น้องดังไม้ ดังไม้ก็สบายไปอีกแบบเนาะแต่ว่า <laughs> มันสิเฮ็ดให้หม้อให้เตาเฮาน่ะดำกว่าเฮาดังถ่านเนาะพี่น้อง ข้างหม้อไว้พอดีปอกหน่อไม้ออกมาก็พอดีเอาหน่อไม้ลงต้มเลยเนาะ
แกงมันก่อนนี่หน่อไม้เลี้ยงน้อง
ออกตลอดปีเนาะปะเกิด
เออออกตลอดนี่
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
มันมันหลักหน่อยมัน
ให้แม่ยายเกิดเป็นคนเอาเนาะพี่น้อง
นี่เป็นนี่เป็น มาเอาก่อนนี้นะ
เดี๋ยวจืนฮักสันฮักยาวเพิ่นสิว่าอีกเดี๋ยวถาปอกซอยเพิ่นเอาเนาะพี่น้อง
นี่
อันน่ะเป็นหยอดหยอดหน่อยมันเนาะ
เออ เอาแมงมัน
แน่นๆมันนะพี่น้อง
เห็ดทำไมกระดิ่งแมงมัน
แน่ๆมันนะ จะปลูกสองกอเท่านี้บ่ปะเกิด
เออ
กับสามกออยู่อันข้างนั้นเนาะ
เออ
สองกอก็เหลือเฟือแล้วพี่น้อง
นี่พี่น้อง โคนขางนั่นก็ยังมี ขางเมืองลุงที่
อันนี้เป็นตัวเพิ่นฮักไปแล้วเนาะพี่น้อง
มาเห็นบ่อยู่
ใช่
ดีแล้ว เอาเองก็ได้เนาะ นี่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  นี่นี่นี่
อ๋อ นี่พี่น้อง ใส่ผ้าพันเอาเนาะ
แหนงมันด้วย
อันนี้แหนงมันนะพี่น้องเนี่ย
ฮักเลยแหนงมันนะ
แหนงมันนะ
ติดฮักก็ได้
มีแต่แหนงหมกหมก หดน้ำหดน้ำน้ำก็ได้บ่ปะเกิด
ได้
แหนงมันนะพี่น้อง หดน้ำน้ำมันคือสิออกลายเนาะจะว่าบ่
นี่นี่ นอนกำลัง
พี่น้อง
อากาศใหม่
มีแต่ยาวๆเนาะ ยาวๆแบบนี้ปอกบอกมันนะพี่น้องอ่อนๆนะ
นี่เป็นดี
นี่สิพ่อมุกเลยเนาะ ใช่
เป็น
เออเด้
เป็น
ตัวตำๆนะพี่น้องเลย
นี่กำลังโผล่ก็มีหันเอาตัวแต่ตัวมันยาวแล้วก็อันนี้ให้กระผล
หางข้าวผลก็มีเนาะ ซ้ำกินน่ะเหลือเฟือพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่ยายเกิดเพิ่นก็หมกขายนำเนาะพี่น้อง หมกใส่หนังหมูขาย
นี่ตัวนี้ก็ฮักกระโผล่นี่เห็นบ่
นี่
นี่ นี่กำลังโผล่
นี่พี่น้อง กำลังผล แหนงเนิงเลยเท่านี้
ออกตลอด
ออกตลอดบ่มีอันวางเลย ตัวหนึ่งฮักตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งพ่นขึ้นนี่ อันนี้จะตัดออกให้เพียบเกิดให้มันแปลนบ่
โอ้ตันมันก็แนงมันก็แตกสิ
ตัดแล้วแหนงมันก็แตกออกอุ้ยล่มล่มล่ม นี่ ใบกล้วยกระจีกเบิดมันล่มแห้ง หักหน่อไม้แล้วก็มาก่อใบตองไว้บัดนี้พี่น้อง อู้ ออกนอกหมดแล้ว
ลง ลงทางวังเบิด เอาไปเอาอันนี้ไว้ก่อน
ออกทางหลวงหมดแล้ว พี่น้องบัดนี้เราสิมาปอกหน่อไม้เนาะ ปอกอยู่ก่อเลยเนาะพี่น้อง อุ้ยแข็งโพด ก้าวอะไรจักมกปะเกิด
ยังไงเหรอ แต่ไล่โมกอยู่ดอกนะ
จะมีหน่อไม้ปอกแล้วนะบ่มีได้เนาะ เอาบ่หลายพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีหน่อไม้ที่เพิ่นปอกไว้นำแล้วเนาะ โอ้ยแข็งโพด จะมีหนังหมูใส่บ่
ไม่เสียเนี่ย
มื้อนี้บ่มี แต่ละเทื่อเพิ่นสิใส่หนังหมูพี่น้อง เทื่อนี้บ่มีเพิ่นว่า จะมีผักขะแยะอยู่
เดี๋ยวเอามาแต่เมื่อน่ะ เมื่อกันเมื่อ
มื้ออันที่ว่าอันจะมกจะแบ่งให้มื้อน่ะ จะบ่มีผักขะแยะแม่นบ่ให้พรมาถือกินถือกินแต่ผักขะแยง
จะพักกันยัง
หน่อไม้อันนี้ขายบ่หลายพี่น้องปอกสำบาย ฮอดสิบ่มีซ้ำแต่ก็มี อ่อนๆนะพี่น้องนี่นะเนี่ย เมื่อคืนนี้จะไปสวนมันขามปีบ่
ไม่งูไปบ่เนี่ยนู้น
ไปเห็นเขาจะมาวันเสาร์
จะคน
หลายคนอยู่นะ เข้าไปเขาดาวสวนมันขามปีเขานอนอยู่เฮือน ช่วงนี้โควิด
อะไร
มันเป็นโควิดหรือวะ
ขันคอเลย
บรรยากาศคือเก่าพี่น้องหนาวๆลมๆ
แล้ว
แม่นแท้ๆ ตอนนี้เราก็ปอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปล้างน้ำเนาะพี่น้องแน่โอ้มีแต่อันอ่อนๆเลยเนาะ นี่ บัดนี้เราก็สิเอาไปล้างน้ำเลยเนาะพี่น้อง พี่น้องล้างแล้วก็สิเอามาทุบเนาะพี่เนาะ ก็เกิดมาตอนน้อยตอนใหญ่
โอ้กันน้อยละว่าหน่อไม้หมก
บ่นำเฮาอัน อันนี้ตอนน้อยตอนใหญ่แล้วแต่คนมัก แต่สำหรับข่อยนะข่อยมักตอนน้อยจังข่อยอยากตอนนาง อืมแตกก็ไปแล้ว อืม มึงกลัวสักครั้งนี่ บอกมันนะพี่น้องยาวๆ จังโมงอาจจะสิได้กินมันนี่ปะเกิด ปะ
เพิ่งละ มันจืดแล้วก็หมกค่าเดียว
ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งบ่วะ
ทำให้มันนุ่มๆที่มันมน
ข้าอยู่หน่อไม้นี่มันมันมันต้มจืดไว้เนาะปะเกิด
อืม
ข้าหน่อไม้แนวอื่นคำพุ่นแหล้ว ว้ายตายแล้ว
หน่อไม้ใหม่หน่อไม้สดมันก็แซ่บ มันคือหน่อไม้นะ
ไม่เกิดนี่โมได้กินหน่อไม้ดองเพิ่นก็ได้กินหน่อไม้สดตลอดปีเด้อพี่น้อง
บ่อึ บ่ ใหญ่นำก็บ่ทันเขามาถามซื้อ
โยเนาะย่ามันเบิดหน่อไม้แหละ
คำพรก็
หน่อไม้หนาแหลงอึดๆนะเนาะ
คำพรก็ว่ามีอยู่บ่ โลซาวพันเขาให้
เออแล้วเราไปขายตลาดเนาะ
อือ เขาขายเขาก็ได้กว่าหา
หมูพากันแกงหน่อไม้ดองไม่เกิดได้กินหน่อไม้สดเซย ไปหากะแหนงน้อยๆอึดๆนะพี่น้องเอ้ยยามนี้นะ พี่น้องทับมุนเรียบร้อยเนาะกะว่าจักมกอ่าให้กะ
นะยกแปดมุกกับมุกพุ่นแหละ
โอ้ เดี๋ยวก็สิเอาลงหม้อเลยเนาะพี่น้อง ไม่ใช่เกิดเพิ่นว่าเอาลงหม้อคุ้มไผ่กับข้าวเดียวแล้วเพิ่นว่าเพราะว่าหน่อไม้นี่มันบ่มักขมเนาะมันจืดไว คันคือหน่อไม้ลายน่ะโย <laughs> คำพุ่นแหละ ข้าหมอได้ปะเกิด
นั่ง
อยู่ไหนพวก
อ่ะ
เรียบร้อยพี่น้องวันนี้ คุ้มไพ่ เพื่อนจู้พวกเขา ตำข้าวเบื่อกับหมกพริกไว้ทาบัดนี้พี่น้องเพราะว่าหมอเฮาก็โพดเทิงเติบไปเนาะอีกจักหน่อยก็คือสิได้หมกแล้วพี่น้อง สิบหกหน่วย เมื่อบ่เพชรอะ
อ๋อที่คอยปลูกเอง
บ่ใส่ตามอายุ มื้อนั้นบักพริกมาแต่ในเมืองเพิ่นเลยซื้อมาให้อันนั้น หน่วยใหญ่ๆยาวๆน่ะเผ็ดนะตั้งแต่สิบหกหน่วย <laughs> ยังกินได้คือเก่า
หือ เอาใส่ พอเด้อพอเด้อใส่พริกล้อพออะไร กินบ่ได้
เอาอีกหน่วยหนึ่ง
เอาพริกล้อมาใส่สิใส่
แม่มันบ่เผ็ดปานใดดอก
สิใส่ใหายน้ำมกพริกล้อน่ะ
บ่กัดพริกร้อนบ่คัก
มันแสบนะพริกล้อ
ตองยามยานางก่อนพี่น้อง อันนี้เราบ่ยองเองเนาะแม่เกิดเพิ่น ไปเอามานำคนข้างเรือนเนาะเขาเจ้าแกงหน่อไม้เขาเจ้ายองน้ำมันหลายพี่น้องเลยขอมาเลย อื้อหือ คนลงเลย
มาเลย
แล้วก็ตองปลาแดกลงพี่น้องปลาเกิดปลาแดกเฮ็ดเองว่ะ
อืม
แม่เกิดเพิ่นเฮ็ดเองเนาะปลาแดกปลาเพียปลารวมบ่ <laughs> ปลารวมพี่น้องอื้อหือกลิ่นหอมเลย
แทงเสียดังเลย
อู้อยากอืม มะขาม คุยผักขะแยงอื้ออยากแฮงเนี่ย ถ้ามีเห็ดกระตุนใส่พร้อมพี่น้องนี่เนาะล้างน้ำมาเรียบร้อยเนาะ เอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็เห็ดหูหนูเนาะพี่น้อง แต่ย้านพี่น้องบ่เข้าใจก็เลยฮ้องเห็ดกระตุนเนาะ ที่มันเกิดตามอันไม้ดอกแถวหัวแถวอันนี้เฮานะพี่น้อง ใส่ผักขะแยงลงไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยว่าผิด
ผักขะแยง
ผักขะแยง
มันผักขะแยง
นี่เนาะพี่น้อง แม่เกิดเพิ่นก็ตำสารแล้วเนาะก็ขึ้นมาส่วนเพิ่นมุกเลย หน่อไม้เฮาจืดอยู่บ่ปะเกิด
ซักซ้ำคุมือ
อือเนาะ
บ่ได้ใส่อันนั้นแต่ต้องอีกมันใส่เครื่อง พอเนาะ
ใส่หลายก็หอมหลายปะเกิด
น้ำลายบ่
เออ
ยัน
เอามา
มันเบิดนะ
ข้อยกินเทื่อเดียวได้หมกนี่ซำนี้ เฮาหมกก็บ่เฮิงกะว่าน้ำยานางมันสุกซื่อๆเนาะ
อ่ะ
ของอันแนวหน่อไม้เฮาก็สุกเบิดแล้ว
โอ๊ย
อุ๊ย น้ำนัวเหี่ยแล้ว
น้ำนอกแล้วน้ำนอกแล้ว
ให้ปะเกิดเป็นคนฮ้อเนาะพี่น้องถ้าจืนฮ้อนมันสิบ่รอด <laughs> ไม่ไม่คัดเขาจะเอิ้นแม่นบ่
โอ้โห
ไม่คัดมุกหน่อไม้ สามมุกแล้วเออสามมุกแล้วพี่น้อง <laughs> ออกสำเนียงผิดแหละ
อืม
ใบตองเราก็ต้องเช็ดก่อนเนาะ อือหือนี่พี่น้อง
ได้กินหมกกันไงกันนี้บ่แสบนะหมอ
แซ่บแซ่บ อืมกินปลาแดกถือใจแฮงเนี่ย
โอ้ดอกคือเห็นถือเบียร์วะ ยางมาห้องสิกินปีใหม่บ่
<laughs> มื้อนี้แหละปีใหม่อันแท้ๆนะเนาะ เมื่อคืนนี้เนี่ยส่งท้ายปีเก่า หมกไว้เว้ยสี่หมกแหละ ได้แปดหมกเนาะพี่น้องเพิ่นว่าไว้ก็ถือว่าถูก
จักแหละ
คือเห็นเราย่างไปกับนางน้อยไปนอกพู้
นางน้อย
บ่แม่น
เสีย
เออมันเพื่อเกาะ จะถามหาเพื่อเกาะ
กีท่า
สิค่ะ
เออบ่แม่นเราอยู่เฮือนฉบับบ่คือเห็นเราย่างไปทางพุ่นกับอีนางน้อย
ถือโทรศัพท์โทรหามันอยู่ เขามาหากู
แป๊บหนึง วิทย์อยู่บ่บ่เกิด
ได้เลย
วิทย์บ่เอาไปใส่ข้าง
จะมาถือจะย้ำไป
หมอกระโพดเลยพี่น้อง นะ นี่เนาะถ่ายอีกประมาณ สิบหรือสิบห้านาทีก็ได้กินแล้วเนาะพี่น้อง มาจ่อเบิ้งมุกหน่อไม้น้ำกันพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน อู้พี่น้องนะสิสุกแล้วเนาะเพราะว่าใบตองอยู่ใบตองอัน อันตายสีเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> บอกอย่างเลย แม่ยายเกิดเพิ่นไปเวียกจักหน่อยเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเบิ่งเอาคันมันสุกแล้วเอาเมื่อโลดสองมุกเนาะเพิ่นว่าเฮาก็สิเอาเมื่อกินสองมุกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงเนาะจึงก็สิได้ลงเมื่อเกลือเป็ดเกลือไก่เลยเนาะพี่น้อง เหลือไว้ให้เพิ่นหกมุกเนาะ เบิ่งน้ำมื้อหนึ่งเพิ่นก่อนว่ายังอยู่บ่ในไผสิไหม้หม้อ ยังอยู่เนาะ เราก็จะเอาฟืนออกไว้ให้เพิ่นเนาะ เดี๋ยวมาแต่เวียกเพราะว่าไผไหม้หม้อ นี่พี่น้องอาหารแลงเฮาคือหมกหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ขึ้นมาหาแม่ยายเกิดเนาะ อาจสิเป็นครั้งแรก อุ้ย สมองกวนไผพี่น้อง อาจสิเป็นครั้งแรกเนาะที่ขึ้นมาเฮ็ดกินข้าวครัวอยู่เรือนแม่ยายเกิดเนาะพี่น้อง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จืนคือเก่าเนาะพี่น้อง วันนี้เราก็สิได้ลงมือเฮ็ดเวียกอยู่เรือนแล้วเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย